สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องน้องแม่สองสองหนึ่งศูนย์นะคะ วันนี้ก็จะมา เช็ดตาให้เต้าน้อย อี พี หนึ่งเดี๋ยวทาง อี พี สอง อี พี สามไปเรื่อยๆเลยนะ เดี๋ยวเราจะไปที่ตัวแรกเลยไป ชิปิชิปิชาปะชาปะ โอ้ น้องเริ่มอาการดีขึ้นแล้วนะ มืดนะ ความหัวซะเลยอิด ครั้งแรกที่เราใช้ก็คือน้ำเกลือแล้วก็ อันนี้ นี่อะไรนะ รอก่อนอีกวัน โอเค แล้วก็เทลงไป โอเคประมาณนี้พอพอพอ สำลีอะสำลีอะเอาไป นี่นี่ นี่นี่เลยโอ้ยโอ้ยเพิ่งนี้ เห็นไหม เช็ดตัวด้วย บีบตัวหัวเลยดื้อ แต่ไปช่วยทับไปเลยนะ แต่ไปตัวต่อไปเลยนะคะคุณผู้ชม ใช่ไหมแต่ไปตัวจะไปแล้วใช่ไหมจุ๊บจุ๊บ ไป ค่อยๆเสด็จขึ้นมาโอ้ยก็จะเสด็จมา นี่คนอ่อนมันนะเราจะทำการไม่ใช่ใช่อย่างนี้ นี่คือคนอ่อนน้องนะ นี่คนอ่อนน้องนะ คนน่าจะไม่เห็นนะมันมันมันนี่นี่ คนอ่อนน้องอ่า มา ต่อดิ อืม กลายเป็นพี่เลี้ยงเด็กไปแล้วฉัน นี่วิธีการกล่อมง่ายๆก็ ไอ้ เดี๋ยวต่อไปให้ป้อนยามันเลยบ๊ายบาย อ่ะวิธีการใช้คืออันนี้นะ ด้วยแล้วก็ นี่นี่ บังไหมอ่ะ โอ้ย เก็บก็ยากโอ้ยนี่ นี่ฟ้าทลายโจรกับสลิงนะผู้ชม แล้วก็ เอ่อนี่นี่น้ำน้ำ นี่ เทเข้าไป โอเค แล้วก็ใส่เข้าไป นะครับ เราต้องช่วยน้องนะ ไอตัวใหญ่นี่ก็บังน้องเหลือเกินนะ เดี๋ยวบิงตัวใหญ่ก่อน นี่ไปเลยออกไปจากน้อง <laughs> ตัวใหญ่มันแกล้งน้องนะนี่มันนิสัยไม่ดีเลยคุณผู้ชม เธอเธอไม่หลั่น วางสี่เม็ดก็ได้นะ หรือ สองเม็ดสามเม็ดอะไรก็ได้เลยนะผู้ชม ห้ามให้ประมาณ ห้ามให้เกินห้าเม็ดนะผู้ชม ไม่งั้นไม่ได้นะ ฮะ ไม่ได้นะ นี่ เม็ดต่อไป เริ่มให้ดูนี่มันเป็นอย่างนี้นะแคปซูล เว้ยตก โน โอ้โน โอ้โนกางเกงด้วย เสื้อด้วย โอ้โห มันก็จะเป็นอย่างนี้นะ นี่นี่ เฮ้ย โอ้ย เฮ้ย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 มันเลอะ มันเลอะ นี่นี่ นี่นี่นี่อย่างนี้นะ แล้วตัดไปต้น นี่ไง คนเสร็จเลย บาย มาแล้ว นี่ เราเห็นว่าอันหนึ่งนะ โอเค เราเห็นว่ามันอ่ะ คนเสร็จแล้วใช่ไหม ก็เลยเอาสองตัวนี้มาด้วย มันก็ป่วยเหมือนกันนะ เนี่ยอ้าว อ่ะ ไอตัวใหญ่ไม่ต้องนะไอตัวใหญ่ไม่ป่วย ใช่ไหม อ้วน เออ เทียบก่อนไอตัวเล็ก นี่ ทั้งปากแหวนนึก มันก็กินนะเออกินไปกินไปอ้วนกินไป อ้าปากใช่ไหมให้กิน เหมือนมันไม่กลัวแล้วนะคุณผู้ชม พอแล้วพอแล้วอืมเฮ้ยมัน ให้พี่บ้างตี มา ยุบเลย อ่าอันนี้มันจะเดี๋ยวไปคอมเมนต์ที่คลิปไก่อันนั้นนะคะพี่ชม คลิปไก่นะ เพราะว่า มีอะไรให้ช่วยนิดนึงนะผู้ชมคอมเมนต์ให้ด้วยว่าไข่มันเลี้ยงยังไง เลี้ยงมาตั้งนานแล้วเลี้ยงไม่เป็นนะคะผู้ชม เออแต่ก็พอเลี้ยงเป็นอยู่ใช่ไหม ก็ต้องให้ต้องเอาไอ้นี่อ่ะเออแบกไปก่อน แบกไปก่อนไอ้ตัวเล็กก็แบกไปก่อนต้องแบกไปก่อนไอ้หนู ไอ้หนูต้องแบกไปก่อนนะ เออ ดูซิมันแบกได้ไหมผู้ชม โอเคน่าจะแบกได้นะผู้ชม ขก อ่ะ นี่ โอ้ย อึ๊บ โอ้โห น่าสงสารไปเลย นี่นี่งานนี้ ให้มันมานี่ถึง นี่นะ นี่นี่วัน เกิด เกิด ถึงเส้นเลขหนึ่งอะ ทำไมมันไม่ถึงสักที เว้ยขอโทษขอโทษนี่นะ ดึงสักที ทำไมมันดึงไม่ได้แข็งมาก เออ อืม ไม่นะน้องไม่ยอมกินนะ